ผ่านมาแล้วครึ่งทางสำหรับ ห้า เทรนด์ความงามที่ไม่ควรพลาดในช่วงท้ายปีนี้ เทรนด์ต่อไปจะมีอะไรติดตามต่อกันได้เลยครับ
มาต่อกัน อี พี สอง เลยนะคะสำหรับเทรนด์ที่ สี่ ค่ะ Scalp Health ค่ะ เทรนด์นี้นะคะ หลายๆคนอาจจะลืมแล้วก็มองข้ามไปค่ะ ปัจจุบันนะคะ หลายๆที่เริ่ม concern เกี่ยวกับการดูแลหนังศีรษะค่ะ เพราะว่าเราสวยแต่หน้าไม่ได้นะคะ ผมเราต้องสวยด้วย เพราะมันก็บ่งบอกถึงอายุแล้วก็การดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ หลายๆที่ก็จะมีการทำสถาบันเกี่ยวกับทำ Head Massage นะคะ หรือ Head Therapy นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การดูแลผมให้หอม การดูแลผมให้เงา การทำผลิตภัณฑ์ลดผมแตกปลายนะคะ หรือการทำผลิตภัณฑ์พวก Heat Protection เหล่านี้ค่ะ มันอยู่ในเทรนด์ของ Scalp Health เช่นเดียวกันนะคะ เทรนด์สุดท้ายค่ะ Personalization ค่ะ วันนี้ผู้บริโภคคือศูนย์กลางแห่งจักรวาลค่ะ การเข้าใจ Customer Insight นะคะ ถือเป็นการได้เปรียบของแต่ละแบรนด์ ใครเข้าใจผู้บริโภคได้มากกว่า คนนั้นก็บิงโกค่ะ ICLaboratories นะคะ เล็งเห็นถึงความต้องการแบบเต็มที่ค่ะ ใครที่ต้องการสินค้าแบบเฉพาะตัวหรือ niche market นะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ อยากได้สินค้าเจาะกลุ่มไหนก็แล้วแต่นะคะ สามารถให้เราออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของแต่ละผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ ครบแล้วนะคะสำหรับ ห้า เทรนด์ของ Beauty ในปีนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาสินค้า และใครที่กำลังอยากสร้างแบรนด์นะคะ พี่แจงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ที่สามารถทำให้ทุกท่านตัดสินใจได้ค่ะว่าวันนี้นะคะ ถ้าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจ คุณจะหยิบเทรนด์ไหนมาเป็นไอดอลของสกินแคร์ของคุณค่ะ